วันนี้ก็เฮาจะได้ไป ยามหลังสุดท้ายนะบัดนี้นะทุกคน อืม น่าจะถึกนะเพราะว่า เหี่ยวตึงจึงอยู่ โอ้ทุกคนทุกคน ถึกเย็นเลยมื้อนี้นะถึงงูชวิง นะต่อ นี่นะ อืม ตัวใหญ่เลย โอ้ ไม่ได้มายามแต่หึงเนาะ สบายดีแล้วก็สวัสดีผู้ติดตามและรับชมทุกคนเนาะ มื้อนี้กาทางเฮาก็สิได้ย่างไปหน้านะมื้อนี้นะ เพราะว่าบ่ได้ไปหน้าแต่หึงเลยทุกคนเอ้ย มื้อนี้จะไปเบิ่งทุ่งไร่ทุ่งนาก่อน แล้วก็ แวะเฮาไปยามแหวผมมื้อนี้นะไปยามแหวนำ ยานมันถือ เพราะว่าเฮาบ่ได้ไปแต่หึงแล้วถ้ามันถือนี่มันเน่านะทุกคนนะ หึงไปเทื่อนึงนะ บัดนี้กาทางเฮาก็สิตั้งใจไปยามแหวนี่กับบรรยากาศก็มันเป็นสีร่มๆเนี่ยทุกคนงูมันเป็นตะลกนะมื้อนี้นะมื้อนี้เฮาจะได้ไป ยามแหวก่อน สงสัยแล้วมื้อนี้นะสงสัยแล้วทุกคนเอ้ย ตอนนี้กะเฮาก็ย่างมาฮอดครึ่งทางแล้วทุกคนเอ้ย ลมแห้งนะมื้อนี้นะทุกคน ลมแห้งแห้งพัดมา แบบนี้นี่ คือฝนสิตกนี่แหละท้องฟ้าก็ได้ ครึ้มครึ้มอยู่มื้อนี้นะ บรรยากาศ แปรปรวน มื้อนี้นะทุกคนเอ้ย ลมหนาวแล้วหอนยามมาแล้วไปมื้อนี้นะตั้งใจว่าสิไปยามแหวแล้วก็เฮาสิได้เลาะหา ยิ่งน้ำน้ำมื้อนี้นะทุกคนเอ้ย เลาะงูลงกินน้ำช้ำคำน้ำ ถ้ายามแหวบ่ถือกะ ถ้ายิ่งเหนือเชอะ ไปหาเลาะยิ่งเหนือจักสิพบหรือบ่ได้ทุกคนเอ้ยเพราะว่าลมมันแห้งนะเราบ่ได้ยินเสียงมันนำ ถ้าลมมีแห้งนี่เราได้ยินเสียงมันเราพังไปนำ มันจะพอไหวนะ มื้อนี้สิจักแนวใดแล้วลม กระดอนี่ ถ้าพังเบิ่งสีค้ำๆก่อนเนาะทุกคนเนาะ หลังเถอะ มันเงียบลมแล้วก็เฮาก็สิได้ไปหาเลาะยิงค้ำๆนะมื้อนี้นะ พอเฮาไปฮอดหน้านี่ก็เฮาก็สิได้ไปยามแหวสิก่อน เฮากลับมาแต่ยามแหวแล้วเฮาสิได้ เลาะลัดแรงเลยมื้อนี้นะ ตอนนี้กาทางเฮาก็ได้เดินทางมาฮอด ทุ่งนาสาวแล้ว แต่ว่ายังบ่ทันได้ฮอดหน้าโคกอยู่เฮาสิได้ไปหน้าโคกนะมื้อนี้นะทุกคนเอ้ย เพราะว่าทุ่งนี้มันคือฮอดก่อนนะ เราจะได้ หายิ่งเลาะไปเลยได้ไปนี่ก็ได้ทุกคนเลย หมดหน้าจะจะช้ำเลอแล้ว จักว่าตะเงินทิ้งผมก็บ่จักนะทุกคน ล่มอหลีมื้อนี้ บ่ได้ยินหยังเลยนี่นะมงนี่นะนกเคยอยู่นะมงนี่นะทุกคนเอ้ย นกคอยาวๆนกอย่างนกไก่หน้าว่าเขาเอิ้นนะ ทางเฮามามื้อนั้น เห็นมันมาสะกินมงนี่ ตอนนี้ก็ทางเฮาก็ได้มาฮอด แคมโคกแล้วบัดนี้นะทุกคน แต่ว่ายังอีบีเฮิงก็ฮอดและถึงหน้านะ เพราะว่า เฮามาฮอดโคกแล้ว วันนี้ก็เฮาจะได้ลัดไปเทงเลยบัดนี้ เพราะว่า เฮาเลาะยิงมานำทางนำก็ยังหึงนะทุกคนอันนี้คือโคกดินเฮนะอันนี้นะ มันเกิดขึ้นมาเองเลยโคกนี่นะ ขี้หินแฮ ตั้งแต่อีปูอีปูบ่หมดจักเด้อ ขึ้นมาตลอด นะทุกคน คือเทงเทงของเฮานะนะ ก็เห็นละ เฮาสิได้ไปปะเขิงปะเข้าไว้ก่อน จึง ได้ไปหาเลาะยามเหว ตอนนี้กาทางเฮาก็ได้มาฮอด เทงและอยู่ละทุกคนเอ้ย บัดนี้กาขึ้นไปปะเขิงปะเข้าแล้วก็ สิได้ไปหาป้อยเป็ดแล้วก็เลาะไปยามเหวเลยบัดนี้นะ บัดนี้กาเฮาไว้เขิงไว้เข้าแล้วบัดนี้สิได้ไปยามเหวนะบัดนี้นะทุกคน เพราะว่าเหวบ่ได้ยามแต่หึงละ ตอนนี้กากำลังย่างไปทุกคนเลย ทางเฮาจะได้ย่างลัดไป ทางสวนมัน ต้นเลยทุกคนเลย นกก็มิดไอ้ซ้อยเลยมันนี่บ่ฮ้องเลยมันหนาว นกก็หนาวทั้งหมดเนาะทุกคนเนาะ ย่างเข้าสวนมันต้นก่อน เพราะว่ามันคือนะมองนี้นะ ย่างลัดไปใช้ของเฮวเลยนะทุกคน แล้วย่างมาหอดสวนมันต้นละ โอ้พี่เลือกกินแมงต้นนี่หมดเลยนี่นะทุกคน บ้าตหมุนอุดปุย ทางเฮาขึ้นผู้กับบ่ได้มาเบิ่งเลย ลงมาจะหมุนมาเลย อืม โหก็ยังบ่ทันได้เฮ็ด จอดอยู่ทุกคนเพราะว่า มันได้ปีที่สามละ สวนมันสวนนี้นะ มันก็เลยบีดีปีนี้ก็ โหก็ชะลุนี่เฮายังบ่ทันได้มา มัดลำอีกเฮาก็ได้มาฮอด ก็ไม้พระบาทแล้วทุกคนเอ้ย อีบิเฮิงก็ฮอดแล้ว มุงเหี่ยวอยู่ วันนี้ก็จะได้เฮาไปหายามเหี่ยวก่อน ได้มาฮอดของเหี่ยวแล้วบัดนี้นะ ยามมื้อนั้นถือนกกดเนาเลย ไม่ได้มายามมัน บัดนี้ก็ได้สามมื้อนี้แล้วเฮาไม่ได้มา เฮาสิมายามเบิ่งอีกก่อน โอ้ มีถือนะทุกคน เดี๋ยวเฮาสิไป ลางที่ชามก่อน สองลางนี่มีถือเลย ลางที่ชามก็ชะม้อย ถือบ่เนาะ ลางชี้ชี้กับบอลัน ยามลางชุดท้ายนะบัดนี้นะทุกคน น่าจะถึกนะเพราะว่า เหี่ยวตึงจึงอยู่ โอ้ทุกคนทุกคน ถึกเย็นเลยมันนี้นะถึงหูชวิง นะต่อ นี่นะ อืม ตัวใหญ่เลย โอ้ ยังมีท่านได้ตายได้ เอากับแกเอาก้อนทุกคนเลย โอ้ ตัวใหญ่เลยนะ หลังจากที่เฮาเอาหูเอาเพอแล้วเรียบร้อยแล้วกาบัดนี้กาทางเฮาก็สิได้ เมื่อเทงก่อน เดี๋ยวเฮาสิได้โทรหาหลานมาจี้ โทรหาบ่แล บ่แลบ่บอนเพิ่นนำทุกคนเอ้ย มาจี้ ลังยางมือ เพราะว่ามันล่มแห้งนะมันนี่นะ งูมันลงมาหากินน้ำมันกะ เลยถือ ถ้าแดดนี่บีค่อยถือเลยทุกคนเอ้ย ถ้าลมหนาวแบบนี้เนี่ยโอ้ย ถือหลาย ตามเผยไม้แบบนี้แหละทุกคน เย็นมักนอนเผยนะ มันหนาวๆนะ แต่ว่าเราไปกลางเว้นนี่ บ่ชู้กลางคืนนะถ้าไปกลางคืนนี่ มันจะเตาะแฉงไผ่เออ ตอนนี้ก็เราเดินทางมาฮอด แคมโคกแล้ว ทางเราโทรหาลานมา จี้เย็นกะ เพิ่นว่าเพิ่นไปท่าอยู่เถงเพิ่นลัดทางเถงเลย สองคนนะทุกคน วันนี้ก็เราก็จะได้ ย่างออกไปเลยบัดนี้ ตอนนี้กาเราก็มาฮอด แคมเถงเลย แต่ว่าค่อยเห็นนะรถจักรเขานะ ก็มาฮอดเลยทุกคนเลย เพราะว่าเขาอยู่หน้าเหนือนี่ คือเดียวนะ ทางโบแลเพิ่นก็จี้แล้วทุกคนเลย โบแลก็บวอนเพิ่น มันนะยามนี้นะ ตอนนี้เขาก็จี้เย็นก็เคยอยู่แล้วล่ะ อีบิหึงก็ได้กินเด้อ ตอนนี้กาเฮาจี้พอแล้วเรียบร้อยแล้วเขาก็ขึ้นมาจ้วนะบัดนี้นะ เบิ่งมันมันนะ ยามนี้นะ มาตะ ผู้พเนอะอยู่
ซื้อหลายใช่บ่
ใส่ตันเลยยามนี้เนาะ ตัวผู้หรือตัวแม่ ตอนนี้ก็ตัดถอนต้ม ต้มกินน้ำมันเนี่ย เพราะว่ารอบก่อนนะเขาชวาละรอบนี้เขาสิต้มจำแจ่ว เครื่องในมันมัน นี่อันนี้ก็เอาพักแล้วเรียบร้อยละเอาเฉียวไปต้มมานี่ ใส่หม้อต้มเลย นี่นะตอนนี้ก็เอา ใส่หม้อแล้วเรียบร้อยแล้วบัดนี้เราจะได้เอาลงไปต้ม ต้มส้มใส่หมูแดงน้ำ รอบนี้นะ ตอนนี้ก็เอาขางหม้อแล้วเรียบร้อยแล้วบัดนี้เราสิ รอทามันพดสุก ปรุงลงกินในบัดนี้ ไผ่เนี่ยทุกคน เป็นใจขนาดกับหิวข้าวนี่ ลุกได้ใจเลย ยังมีท่านได้พดอยู่ ต้มเย็นห้องกะ ท้องก็ห้องจอกจอกอยู่เดี๋ยวนี้นะ บรรยากาศยามหน้ายามนี้นะทุกคนหนาวได้ตอนนี้ก็ทางบ่อแลเป็นเอาหมูแดงมาเชื่อ ต้ม หั่งนี้ก็พอแล้ว คุณหั่งนี้หลายนึงล่ะ เชื่อลาย แผลท้องนะ ทุกคนตอนนี้กะ พดละต้มเย็นเนาะกะ พดสุกเลย วันนี้เขาจะได้ปรุงขึ้นกินนะบัดนี้นะ ใช่มันมีพักเลยโลก
กินหมดเลย
นี่นะทุกคน ตอนนี้ก็เฮาตักเผื่อแล้วเรียบร้อยแล้วบัดนี้ วันนี้ก็สิได้เอาไปกินนะบัดนี้นะ ปะปะปะพี่น้องจดจวดเลยบัดนี้ มามาทุกคน รอบนี้รอบต้มนะมัน ต้มเย็นรอบนี้ ก่อนนี้ เอาช้างก่อนนี่อันนี้ต้มต้มเจียว ต้มเจียวบีเลย ชมครับนี่เนาะ
ถึงยามไม่ซ้ำกว่านังควายอีก ทำอะไร
กะโลนเนาะ
มีครับ ครับ ทำนะ
ตักกินยาก
ไม่ถึงกะ
กลางมันถึงน้ำเนาะ มัน เย็นง่ายและเย็นนะ ตัว เขาไปกำพวกก็ไปยัก
ไปไหนครับ ยังพื้นท้องสีขาวเนาะ
เยอะนั่นจะบิเกล สีขาวสีเหลืองมันเลอะชาบไหมล่ะสีขาว เฮากินข้าวกินน้ำแล้วเรียบร้อยแล้วกาบัดนี้กาทางเฮาก็สิได้ไป หน้าพี่เคยก่อนทุกคนเด้อ ว่าสิไปหายิงกะล่มแห้งโพดยำมันบ่พอนะ บัดนี้กาทางเฮาสิได้ไปเวหน้าไอ้เคยนี่ก่อน ตอนนี้กาทางเฮากา ได้มาฮอด ผายแล้วทุกคนเอ้ย ผายชะนะ เพราะว่าตอนนี้นะมันแห้งละมันเป็นหนองป่าอยู่นี่ มันมีเยอะไปเลยทุกคน มันเลยแห้งแต่ปี ลมก็พัดแห้งขนาด ถ้าพังเบิ่งตอนแรกๆมันชีน เศร้าลมบ่ ถ้าเศร้าลมเราสิได้ไปหาลัดแรง ถ้าบ่เศร้าแล้วก็บ่ได้ไปนะทุกคน เดี๋ยวทางเฮาสิย่างลัด ไปมงทางโลงนี่เลย เพราะว่านำทางขึ้นผัดมันไกล นี่นะทุกคน เราสิเดินลงไปมุมนี้ละ คือแล้วถึงหน้าเพิ่นก็ได้ ไม่ได้ไกล ข้ามเล่ามาดุด บุดเดียวก็ฮอด มาหาเลาะเบิ่งแบนำทุกคนเด้อ หัวยามนี้ปล่อยนะแบงูควายนะ มีแต่ไปหาจอบเบิ่งอย่ามันเป็นบาดคน อืม ตัวหนึ่งผัดไปชิเลยตัวหนึ่ง แบซี่โต ตอนนี้กาเฮากะมาฮอดแล้วทุกคนเลย เพิ่นตัดมาจังไผ่มาเฮ็ดเฮาโห เฮาก็มาต่างมาเลาะเบิ่งแบนำ บัดนี้ก็สิได้อ้อยมือเลยบัดนี้ ตอนนี้กาเฮากาได้เดินทางมือเทงแล้วนะทุกคนนะ เพราะว่าตอนนี้ก็ค่ำเติบละ ตอนนี้กาเฮาก็ได้เดินทางมาฮอดโคกละ อันนี้คือหอมโคก โคกนี่มันเป็นผู้นะทุกคน ผู้สูงเลย อันว่าผู้น้อยก็แมน เพราะมันสูงนะ ตอนนี้ก็เฮาก็ เดินลง หอมโคกก่อน ลัดมือเทงเลยทุกคนเลย ตอนนี้ก็เฮาก็ได้เดินทางมาฮอดเทงละค่ำเติบได้เลยทุกคนเลย ประมาณสี่โมงห้าโมง ตอนนี้นะ ว่าสิไปลัดแรงกะคือเราไม่ได้ไปดอก เพราะลมมันแห้ง ไปกะยะมันมีพอเนื้อนะ หลังจากเฮามาฮอดเทงแล้วกาคลิปนี้กาขอจบลงเพียงเท่านี้นะทุกคนเนาะ คลิปหน้ามาพบกันใหม่ หรือวิดีโอหน้าก็ขอมกกับใจที่ติดตามและรับชมวิดีโอบ้าวเสมอมา ก็กล่าวคำว่าสบายดีอยู่ดีมีแห่งทุกคนนะ ฝากเข้มแข็งพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้บ้าวเนี่ยเด้อพอมีกำลังใจ ทำคลิปต่อไปอีกพี่น้องเอ้ย